สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรองกาญจน์ สุขเจริญ ชื่อชื่อเล่นชื่อปาล์มค่ะ ตอนนี้อายุกำลังจะ ยี่สิบสี่ แล้วก็กำลังจะไปเมืองโคลัมเบียรัฐ Maryland ค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นสมัคร Au Pair เก็บชั่วโมงเลี้ยงน้อง แล้วก็เอ่อเตรียมเอกสารต่างๆ แล้วก็ได้เอ่อได้ online profile เดือนประมาณกลางเดือนกุมภาค่ะ แล้วก็ต้นเดือนมีนาก็ได้ match เลยค่ะ ก็มีประมามีครอบครัวมาอ่ามาวิวสองครอบครัวค่ะ เพราะว่า on profile อยู่ประมาณ สาม สัปดาห์ แล้วก็ตัดสินใจ match กับครอบครัวที่สองอืมเลี้ยงน้องสี่คนค่ะ แต่ว่าที่ตัดสินใจเลี้ยงเอ่อ match กับครอบครัวนี้เพราะว่าอ่า host host พ่อกับ host แม่ค่ะเขาเอ่อทำงานให้กับฐานทัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจริงๆเขามีลูกสองคนค่ะ แต่ว่าเขาไปรับน้องฝาแฝดซึ่งเป็นน้องสาวเอ่อซึ่งเป็นลูกของน้องสาวของ host mom อะค่ะเขาจะเอ่อเขาจะเอาไปไว้สถานเลี้ยงเด็กสงเคราะห์อะค่ะ แล้วก็ host mom ก็รู้สึกว่าเออเขาสงสารเด็กอะไรเงี้ยค่ะเขาเลยรับน้องมาเลี้ยงก็รู้สึกว่า host mom แบบเออจิตใจดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้คุยกันวิดีโอวิดีโอสัมภาษณ์กันสองครั้ง แล้วก็คุยอีเมลกันประมาณ จากวันนั้นถึงตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบ ฉบับแล้วค่ะ ก็คุยกันเรื่อยๆ คุยกันแทบจะทุกวันเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันสร้างความคุ้นเคย แล้วก็ทำให้เรารู้รู้สึกอุ่นใจอะค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ไปอเมริกาอีกครั้ง จริงๆ ไปมาแล้วครั้งหนึ่งตอนไป work ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ยาวนาน แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ ก็